ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านทับนคร โรงเรียนบ้านทับนคร ตั้งอยู่ที่ 130/1 หมู่ 6 ตำบลปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 93 คน สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีน้ำเงิน วิสัยทัศน์ มุ่งเน้นศักยภาพผู้เรียนให้มีความรู้ในด้านวิชาการ ควบคู่คุณธรรม ตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต อัตลักษณ์ มีพื้นฐานอาชีพเพื่อมีงานทำ ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น 11 คน นโยบายและจุดเน้นปีงบประมาณ 2567 จุดเน้นที่ 1 การขับเคลื่อนการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านทับนครจัดกิจกรรมหน้าเสาธง อบรมคุณธรรมในทุกเช้า ประชุมครูและบุคลากรเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติราชการ จัดทำโครงการเพาะเห็ดนางฟ้า ทำแปลงผักสวนครัว จัดทำโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ โครงการวันสำคัญสืบสานความเป็นไทย กิจกรรมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชน มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียน โอเบกไลน์ และไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ผู้อำนวยการดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอน และให้กำลังใจในการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการปลูกฝังให้มีสำนึกในความเป็นไทย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง และร่วมกิจกรรมกับชุมชน จุดเน้นที่ 2 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านทับนครได้จัดทำหลักสูตรวิชาหน้าที่พลเมืองและวิชาประวัติศาสตร์เป็นรายวิชาเพิ่มเติม มีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมสภานักเรียนส่งเสริมประชาธิปไตย ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ จุดเน้นที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นประสิทธิผลของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นส่งเสริมทักษะเกี่ยวกับอาชีพ จุดเน้นที่ 4 ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยจัดทำโครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ครูมีทักษะในการจัดการเรียนการสอน ครูมีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลายตามความรู้ ความสามารถของผู้เรียนที่แตกต่างกัน ทั้งการใช้ชุดข้อสอบ และการสอบปฏิบัติ จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบการศึกษานอกสถานที่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรร่วมสืบสานประเพณีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตอาสาสาธารณประโยชน์ กิจกรรมสภานักเรียน จุดเน้นที่ 6 จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ครูได้ผ่านการเข้าร่วมอบรมการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จุดเน้นที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนรอบด้าน และสนับสนุนให้ครูผู้สอนพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ด้านภาษา ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเครื่องกลและอิเล็กทรอนิกส์ ด้านศิลปะมิติสัมพันธ์ เกียรติบัตรรางวัลที่ได้จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการได้ยิน การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ สังคมและอารมณ์ จุดเน้นที่ 8 เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เครือข่ายครูแด ตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี พ่นยาป้องกันยุงตามอาคารต่างๆ ครูประจำชั้นสร้างความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยผ่านการโฮมรูม ผ่านผู้ปกครองและสร้างเครือข่ายกับเทศบาล จุดเน้นที่ 9 เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน การแนะแนวการศึกษาต่อของสถาบันการศึกษาต่างๆ การได้รับการสนับสนุนการศึกษาจากหน่วยงานภายนอก ดำเนินการป้องกัน เฝ้าระวังเด็กออกกลางคัน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน จุดเน้นที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ ในด้านภาษาอังกฤษ ด้านเทคโนโลยีดิจิตอล ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้านจรรยาบรรณ มาตรฐานวิชาชีพ และจิตวิญญาณความเป็นครู ภาพกิจกรรมการอบรม โรงเรียนบ้านทับนครได้มีการดำเนินงาน แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ 1. ด้านวิชาการ 2. ด้านการบริหารงบประมาณ 3. การบริหารงานบุคคล 4. การบริหารทั่วไป ด้านวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัยและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดทำและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ผู้อำนวยการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินเอกสารหลักสูตรสถานศึกษา และการใช้หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำผลการนิเทศมาพัฒนาหลักสูตรต่อไป โรงเรียนบ้านทับนครได้สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อนำผลมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูพัฒนาสื่อการสอนผ่านอุปกรณ์ที่หลากหลาย ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เช่นเกมการศึกษาออนไลน์ WordWall มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการส่งเสริมและจัดทำข้อมูลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อนำผลมาแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ผู้อำนวยการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา และนำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่ต่อสาธารณชน ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน และนำผลการวิจัยมาใช้พัฒนาการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านทับนครได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตอาสา และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และมีการจัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูและผู้เรียนใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และระยะเวลาที่กำหนด มีคำสั่งแต่งตั้งการบริหารงาน มีทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ มีทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุที่เป็นปัจจุบัน นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการควบคุม ตรวจสอบ และรายงานผล ผู้บริหารมีการวางระบบการบริหารจัดการด้านบุคลากร โดยจัดบุคลากรได้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน มีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วนถูกต้องและพร้อมใช้งาน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลผ่านเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ มีการดำเนินการรับนักเรียนให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติการรับนักเรียน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา และจัดทำรายงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย จัดกิจกรรมปลูกจิตสำนึกในการดูแลสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทับนคร ขอขอบคุณค่ะ
Audio Jungle.